ล้างค้างไว้ จะเข้าไปที่ config เครื่อง
อืม
เหมือนกันนะครับ
เหมือนกัน
ใช่ Operating Mode T3 ถูกต้องนะครับ กรุ๊ป3กรุ๊ปเครื่องนี้นะครับ Cup Warmer
ปิด
ปิดอยู่ ตัวนี้มี ใช่ไหม
เคาน์เตอร์ต่าง
สามารถเปิด
Temperature
ๆอืม
อันนี้ก็คือเติมน้ำเข้า boiler ด้วยปั๊มอ่าฮะ ตัว hot water ปั๊มไหม ถ้าใช้ปั๊ม
ก็ on
ก็เปิด แต่ถ้ามันมีแรงดันอยู่แล้วปกติ ถ้าไม่อยากให้เสียงดังเราสามารถปิดได้นะครับ
อืม กดมาไปแล้วค่อยหมุนเลื่อน
กดคลิกเพื่อจะเข้าไปปรับ กดคลิกปุ๊บมันจะเลื่อนมาที่นี้
จะเป็นกรอบแดง
ตั้งเสร็จก็ออกมา Level sensitivity คือ level ของ level probe จะให้จับมัน sensitive แค่ไหน Standard คือน้ำปกติใช้1นะครับ ถ้าน้ำ <coughs> กรองผ่านมากๆ 2 ก็จะ sensitive ขึ้น 3 นี่คือสูงสุด
อืม
อันนี้น้ำปกติน้ำเราไม่ได้สะอาดมากอยู่แล้วเบอร์1
แล้วอันนี้มันอะไร
Level in delivery นะ
มันคืออะไร
cup warmer ป่ะ
นี่ไม่ใช่เหรอ
มี2เส้น ต้องมี temperature
มีซ้ายขวา
มีอุณหภูมิวัดอุณหภูมิด้วย อันนี้จ่ายไฟ Level in delivery standard มาเป็น off ไม่มีอะไร
ออก
อันนี้ probe calibrate มาจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องไปยุ่ง pressure calibrate มาเท่าไหร่ clock adjust กี่วินาทีต่อเดือนมันมีเคลื่อนไหมนาฬิกานะครับบางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันจะไม่ตรง เช่นในรถยนต์อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตรงครับ Cancel Grand Total เนี่ย Standard คือ off Grand Total ก็คือเลขไมล์ ใหญ่นะสามารถถ้ามาตั้งตรงนี้ตอน
รวม
config สามารถทำให้ cancel ได้ แต่เราปิดไว้นะครับ โลโก้คือตรงนี้ให้ขึ้นไหม
อืม
เครื่องมาตอนแรกจะปิดไว้ เราเข้ามา config เป็น on set point in home ก็คือ ลองเปิดดูก็ได้ครับปึ๊บ ให้โชว์ serial connection มีไหมนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อ อ่ะ หมดแล้วแค่นี้ นี่ครับ ปรับตั้งเวลาปกติ USB function เอาไว้ในการ export setting ของเครื่อง config แล้วก็อัปเดต firmware ออกไป home เลย คือเลื่อนมาที่ home จะออกไปหน้า home เลย หรือออก1 step กดเมนูมันจะย้อนหลัง1ที maintenance ในเครื่องตั้งไว้นะครับ จะเตือน maintenance ทุก 50,000 cycle นะครับ เตือนครั้งต่อไปคือ 31 มกราคม 2024 ตั้งได้เหมือนกัน ครับ จะเพิ่ม ให้เตือนช้าๆเลย ไปรอบสูงๆ 60,000 ก็ได้ เลือกวันที่เตือนสมมติปีหน้า
อืม
จากวันนี้เหมือนกัน ก็เตือนไป 15 ตุลา 2022 21แค่นี้ ออกหนึ่ง step ไปที่เมนู maintenance เสร็จ set password ไหม
ไม่
จะใส่ก็เป็นตัวเลขก็ได้ ใส่0ไม่เอาดีกว่า ปึ๊บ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  pre-wet อันนี้เปิดใช้ฟังก์ชัน pre-wet อยู่ สำหรับลูกค้าที่ ไปชงแล้วไม่มีโดสสามารถปิดได้ ปิดมันก็จะในการ setup มันก็จะปิดฟังก์ชันนี้ไปก็ง่ายขึ้น เปิด เราใช้เราก็เปิด ถ้าจะปิดก็คลิก มันก็จะเข้ามาตั้ง on 2 วิ off 4 วิอะไรเงี้ย ดูด้านล่างได้เลยครับ มันก็คือมันจะ T on ก็คือเปิด pre-wet ก่อน แล้วก็ off แล้วค่อยโดสปกติ
วิแล้วก็พัก ปล่อยน้ำมา2พัก4แล้วก็น้ำค่อยออกมาตาม ที่ตั้งไว้
T off ก็ 2ก็พอ อ๋อ นี่ อันนี้ดิโอเค Parametric setting weight calibration ก็คือ ลองชั่งดู ปรับเท่าไหร่ก็เลือกแต่ละหัวกรุ๊ป อันนี้แต่ชั่งนี้มันดิฟกันเท่าไหร่ สามารถมาบวกลบตรงนี้ได้ เดี๋ยวกันนะ เนี่ยทีละ 0.5 กรัม Tare delay ตอนนี้เครื่องตั้งไว้ standard ก็คือเราวางแก้วปุ๊บมันใช้เวลาประมาณ4 วิ เพื่อ tare แก้วนะครับน้ำหนักแก้วสามารถปรับได้4 วิช้าไปพี่ผมชงไม่ทัน ก็ลดลงมา2 วิครึ่งพอแล้ว ดู ก็เทคนิคก็จะประมาณนี้ ไปดูหมวดต่อไปคือ Alarm ที่ช่างต้องดู Alarm History Error File 1แต่ไม่มีอะไร เพราะมันเคลียร์ไปแล้ว
อืม
อันนี้คือก่อนเนี้ยเคยมี Error File แล้วเรามีทำการลบไปแล้ว คือแก้ไขไปแล้ว นะครับ
ถึงลบไปแล้วแต่มันก็ยังนับหนึ่งเนี่ยลอยตรงนั้นอะแต่ว่าไอ้ตรงข้อความมันหายไปแล้ว
ใช่
ใช่ครับ เมื่อก่อนมันขึ้นว่า time out คือ
Cleaning Alarm จะปิดหรือเปิด คือถ้าเปิดเนี่ย เครื่อง จะเตือน cleaning ทุกครั้ง สมมติเราลองเปิด มันจะตั้งเลยว่าต้องเตือน cleaning กี่โมง
อืมครับ
นะครับ สมมติผมตั้งว่าร้านปิด4 ทุ่ม บังคับเด็กต้องล้างเครื่อง ไม่งั้นเครื่องทำงานไม่ได้ มาตั้งตรงนี้ได้ มันก็จะหมด แต่ถ้าไม่ล้าง เครื่องมันก็จะค้างอยู่ที่ cleaning ไม่ไปไหนครับ
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะปิด
ปิดดีกว่า
เพราะว่าล้างเมื่ออยากล้างแค่นั้น เขา นะครับ ก็จะขึ้นเป็นตารางออกมาตรงนี้ สามารถรีเซ็ตได้เหมือนกัน ปุ่มเดิม
กดแช่ไว้10 วิอ่ะ ไม่ถึง10 วิอันนี้
คลิก ลบได้นะครับ ก็นั่งลบไป ปุ๊บปุ๊บ ออก ก็เคลียร์หมดแล้ว
โอเคขายมือหนึ่ง
Sub Total 788 Cycle อันนี้เหมือนไมล์รถเวลาเรากด Trip A Trip B อะไรเงี้ย เคลียร์ได้ นะครับ Grand Total เคลียร์ได้ไหม
เจ็ด ไม่ได้ ได้ไหมไม่ได้ดิ
ไม่ได้ครับ เพราะเรา config ว่า off แต่ถ้าเราไปเปิดตรงนั้นว่า
ใช่
on ตรงนี้จะเคลียร์ได้
อ๋อ
ซึ่งไม่แนะนำนะครับ
มันก็เลยเป็นมือหนึ่ง
ฉะนั้นมันจะมีการย้อมแมวเกิดขึ้นได้
กอไม้กอไม้
Energy Saving ก็มาเปิดนะครับ สามารถเปิดได้ Weekly Programming สมมติในแต่ละวัน มันมี traffic เราขายดีแค่เสาร์อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์สามารถตั้งให้เด็กได้ว่าเครื่องจะ run ที่ Energy Saving traffic ไม่เยอะ แต่ประสิทธิภาพเครื่องก็จะตกลงไป เช่นเปิดวันจันทร์ วันจันทร์ ให้เปิด energy saving กี่โมง ถึงกี่โมง สมมติขายดีช่วงเช้าเราก็ยังไม่ต้องเปิดช่วงบ่ายค่อยเปิด energy saving อะไรเงี้ยสามารถตั้งตารางให้มันได้นะครับ เนี่ย เปลี่ยน on time off time อะไรเงี้ย